เช้าวันหนึ่งที่อากาศสดใส เหล่าบรรดาแก๊งหมาแดง ก็ได้ออกมาเดินชมวิวทิวทัศน์ณทุ่งนา อุณหภูมิที่ประมาณ 19 องศา เหล่าบรรดาแก๊งหมาแดงมีความสุขมาก มองกันทุ่งนาเบื้องวาง ทุกๆเช้า จะมีจอนเป็นหัวหน้าแก๊ง แล้วก็ทองก้า ที่เป็น ภรรยาสุดที่รักของจอน ออกมาวิ่งเล่นกลางทุ่งนาเพื่อปัสสาวะและอุจจาระ ผสมกับขี้วัวต่อไป จอนวิ่งเล่นด้วยความสนุกสนาน ส่วนทองก้าก็ตามขึ้นมานะฮะ ประกอบไปด้วยโทนี่ซึ่งเป็นลูกชายของจอน ลูกติดเมียเก่าซึ่งได้เสียชีวิตไปแล้ว โทนี่จะมองพ่ออยู่ห่างๆ ประกอบด้วยทองก้า ช่วงนี้ทองก้าก็ท้องได้ประมาณ1 เดือนแล้วนะครับ อากาศสดใส โทนี่นั่งเหม่อลอย มองว่าเมื่อไหร่จะมีแย้วิ่งผ่านมา ให้ได้ไล่ตะครุบหรือจะมีหนูนา ให้ได้วิ่งไล่สวบกันไปข้างหนึ่ง ส่วนทองก้านั้นเนี่ย ไม่ทำอะไรนอกจากกินหญ้า และหัวหน้าแก๊ง อย่างจอนเนี่ย จะเป็นผู้ควบคุม ทั้งโทนี่และทองก้า ให้อยู่ในโอวาท จอนนั่งเหม่อมองไปทางทิศตะวันตก หวังว่าจะมีอะไรมาให้สวบไหมวันนี้ สุดท้ายก็ไม่มีใครมา แม้แต่วัวหนึ่งตัวก็ไม่ผ่านหน้าจอนไป เขานั่งเหม่อมอง แล้วก็มอง ขวา มีหรือเปล่า สุดท้ายก็ไม่มี ทุกๆเช้า จะเป็นกิจวัตรของจอน พอเริ่มสายหน่อยเริ่มร้อนก็อพยพเข้าบ้าน นี่คือกิจวัตรประจำวันของแก๊งหมาแดงทั้ง3ตัว